อ่าสวัสดีฮะวันนี้มาเจอผมฮิชิคารุคุงครับกับเกม Minecraft Survivor นะฮะ อยู่กับในฮิตาชิทีวีไอ้เหี้ยนี่ก็เดาตูดกูจัง
บอกกูด้วยกูยิ่ง
อันนี้นะฮะเราเนี่ยมีแขกรับเชิญนะฮะ เออ ใครวะ บอกชื่อดิ
เออ
ไม่เป็นไรกูดูชื่อนี้ก็ได้ อ่า มันชื่อทิศนะช่างพ่อมันอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จึกพองอ่ะ
ติ๊กอ๋ออ๋อกูไม่ไหวแล้ว
อันนี้มัน อันนี้มันหื่นจัดนะ โอเคนะ ได้เวลาผจญภัยแล้ว
เอาโดแปลงแครอทบ้านคนอื่นก่อนเลย
อันนี้ก็เท็กซัสแบบ Five Nights at Freddy's ภาคสี่นะฮะ
ทำไมมัน drop ของยากจังวะกว่าจะ drop ออกมาแต่ละอันหาของกินก่อนอย่างแรกของกินเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแวบว้าว holy shit กูได้อันนี้ enchant มึกกูได้แครอท
อะไร
enchant เอ็มเจแอปเปิลเอ้ยไม่ใช่มันฝรั่ง enchant มันฝรั่ง enchant อืมอืมกูวิ่งไปแปลง
ไหนฟะ งั้นแสดงต้องฆ่ามึงใช่ปะ
no
ฆ่ามึงเอามาฝรั่งไง เดี๋ยว
มันฝรั่ง enchant มันฝรั่ง enchant มาหากูที่แปลงมาหากูที่แปลง
อันอัน เดี๋ยวเดี๋ยว
uncle หาที่แปลง
เดี๋ยว
uncle อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้มัน มัน มันแฟรเกนสไตน์ไม่ใช่หรอวะ เฮ้ย อะไรวะ อันนี้มันบล็อกอะไรเนี่ย ดูดิ กูยืนอยู่เนี่ย
ไหนหันมาดิ
ดิน ใช่ดิน ฮะ
แม่งปลูกได้ด้วย
ใช่ดินเหรอ อะไรเนี่ย
ไหนหันมาดิ
แซนทรายเหรอ นี่มันทรายไอ้ช่างพอมเลย
โอ้
บอกให้เงียบๆไง
ไม่ไหวแล้วกู
แต่ ฟังดีๆไหม
ไอ้สัตว์แปลงเข้า
เออ บอกให้มึงเงียบๆเงียบๆอี
แปลงเข้าไว้แปลงเข้ากูเกลียดมึง
เออ เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไม
เกลียดมึง
ทำไม ทำไม เฮ้ย ทำไมเป็นรูปหัวกะโหลก เดี๋ยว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 ดูแป๊บอะไรฟะ กาเวล กาเวล กาเวลอ่ะ โอ้เฉียด นะ เท็กซัส เออ เท็ก เออ ไม่ใช่ ภาพหน้าจอเป็น Five Nights Freddy's ภาคสี่ฮะ ดูประตูสิฮะ เหมือนประตูภาคสี่เลย มันก็ประตูภาคสี่ไม่ใช่หรอวะ
What the hell?
นี่ก็โต๊ะครับนะ ตอนก่อนแรก ในเมื่อเราอยู่ในบ้านเราก็ต้องแกล้งคนที่อยู่ด้านนอกสักนิดหนึ่ง โดยการเปลี่ยนเป็นฝนตก ฝนตกแล้วเฉียแล้ว
มันตกแต่กูไม่ฝนตก
โอ้โห
ไม่เกี่ยวกับฟ้าผ่า
ดูนะฮะ นี่คือฝนตกนี่เราเลือกได้เลยนะฮะว่า
อุ้ยเชี่ย
สุดยอดมากเลย อือหือ นี่ผมเลือกแบบฝนตกแบบหนักสุดเลยนะฮะ
มันสุดเยี่ยม กูอยากโดนฟ้าผ่าบ้างเป็นไงวะ
เออ รู้สึกว่า เปลี่ยนจากเป็นไนท์โอเค มืดแล้วนะฮะ เอ้ย ภาคนี้อังเคิลกดปิดประตูเองได้เฟ้ย
ไอ้เหี้ย แม่งแม่งแป๊บๆใส่หมวกนี้มาเดินกุบกับ แม่งซอมบี้มาเดินกุบกับ
บอกแล้วไงมันแบบว่า เออ ตอนนี้ตอนคืนแล้วนะฮะ
เนี่ยแครอท enchant เอ้ย เนี่ย enchant โยนมาให้กูด้วยกูจิกแดก
ตอนนี้เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ
ดูดิ
เราจะอยู่บ้านนี้ฮะ
เฮ้ยเอามาเอามา
เราจะเราจะอยู่บ้านแห่งนี้กัน
ดูเอาแครอท enchant มาเอ้ยเอาอันนี้
ไม่มี
enchant มา
อะไร
ที่มึงถืออยู่อะ เอามา
อะไร อะไรอะไร
กูเผลอโยนให้
อะไร เอ็นชาร์จ ไม่มีไม่มี
มันฝรั่ง enchant อะเอามาเอามา
เออ เออ
โยนที่มึง
ไป โอ้ย ทำไมบ้านมืดงี้
เยี่ยม อืม
โอ้ย นี่แน่
เว้ย
เฮ้ย มีทีวีให้ดูด้วย ทีวีไม่ใช่ละ
อืมอืม วิ่งได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมนายใส่ชุดแบบนั้นน่ะ
ไหนไหนดูดิ
เหมือนนายอยู่ในพนักงานภายในพอดีเลย
ไหน
ดูดิ
What the hell
หันมาทางกูดิ เฮ้ย นายใส่ชุดอะไรอ่ะ
ผมเป็นพนักงานก็ได้เอฟดีไง
นายใส่ชุดเกราะหรือเปล่า
เออกูใส่ชุดกางเกง
เออ
นี่ครับผมมีมัน
อ๋อกางเกงนี่ก็คือ
กางเกงเหล็กแล้ว
เปล่าเปล่า นี่นายเป็น Nightmare Freddy
อืม
Nightmare Freddy
ตัวอะไร
เดี๋ยวนายก็จะรู้เองถ้าเกิดเราใส่เกราะ
ผมขอกินแป๊บนะฮะ
ถ้าเกิดเราใส่เกราะอันนี้แล้วก็
โอ้ โชคดี
เนี่ย เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ
คุณลองเอาชุดเหล็ก
เพราะว่าผม
คุณลองเอาชุดเหล็กทั้งชุดมาให้ผมดูดิ
อ่านะฮะ นี่ถ้าเกิดเป็นชุดเพชร ถ้าเกิดลองใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็น Nightmare อะไรนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ลองดูดิ
นี่ไง เป็น Black อะไรนะ อะไรนะ เป็น Black Freddy เออ
ไหนดูดิ
Black Shadow Fredbear นี่ไง
มองไม่เห็นอ่ะ
ดูนะฮะ นี่สุดยอดมาก
ไหน คุณลองเอา ชุดเหล็กมาให้ผมทั้งอันเลย
ชุดเหล็กเหรอฮะ ได้เลยฮะ
ผมเหลือแต่รองเท้ากับเสื้อแล้วก็หมวก
โอเค งั้น เอานี่ไป นี่ไป
ไม่ไม่ไม่
นี่ ช่างมันเถอะ ใส่ให้หมดเลย นะฮะ อ๋อ คุณเป็นเฟรดดี้จริงๆด้วย Nightmare เฟรดดี้
อ๋อนั่งมองไม่อยู่ที่ใจผมเนี่ย
ไหนคุณลองใส่ชุดเฟรดดี้ดิ
เอาไปนะ
อ่า
ชื่อ
ใส่ชุดเฟรดดี้สิฮะ โอ้โห คุณเป็นเฟรดดี้จริงๆด้วย
ไหนฮะ
นี่ดูสิ
เฮ้ยตีตัวเหี้ยเลยฮะหน้าเหี้ยขนาดนี้ฮะ
โอ้โห เฟรดดี้เว้ย สุดยอดมากเลย
มีเพื่อนต้องออกไปทักทายเพื่อนนะ เออเออ เฮ้ยลอง ออกไปดิฮะ
มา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 
ไหนลองชุดเกราะทองเลยฮะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผมอยากรู้ว่า
ไหนชุดเกราะทองอ่ะ
เป็นเป็ดหรือเปล่า
น่าจะเป็นเป็ดนั่นไงผมว่าแล้ว Nightmare Chica นะฮะ
นี่แม่คืออะไรเนี่ย
Nightmare ก็คือฝันร้ายของเด็กคนนึงในเวลาที่เราไปเล่นภาคสองนะฮะ
เร็วดีฮะเร็วดีฮะเร็วดีฮะ ผมจะใส่ชุดแล้วผมอยากเป็นเป็ดนะผมชอบแดกพิซซ่า
ชุดแดกพิซซ่าพิซซ่า ไปเลยฮะ
เอาชุดเกราะเด็กมา ตัวนี้เองแค่เองคนนี้ไม่ใช่
อืมชนกูเฉยเลย นี่คุณไหนแป้งร่างเป็น Nightmare Chica เนี่ย
นี่ฮะดูดิ
อือหือ
ไหนดูตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไหนใส่ทั้งตัวดิ ใส่ทั้งตัวก่อนใส่ทั้งตัวเอ้ย
เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ใส่ทั้งตัวก่อน
ขอดูขอดูว่าชุดใส่ที่ซึ่งครึ่งชุดมันจะเป็นยังไง
เออ ดูดิ โอ้โหเชี่ยเลย Nightmare Chica นะฮะ สุดยอดมากเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมากมาก
เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อนหวัดดี เพื่อนไหนอะ
แล้วถ้าเกิดเป็นชุดเกราะตะกั่วล่ะ
ไปกลัว
เป็น Nightmare อะไร
ไปกลัว
เอาชุดเกราะนี้มาด้วย
ไปกลัวฮะ
อ่า แล้ว ถ้าเป็นดาบล่ะ ดาบเหล็กปุ๊บ stone diamond แล้วก็ golden นะฮะ ไหน นี่คือเราเป็นเด็กที่ร้องไห้
เอาจริง
ที่ เราเป็นเด็กที่ร้องไห้นะฮะ มันเป็นชุดเกราะร่างกาย มันเป็นอะไรนะ ร่างกายของเขาเพชร ส่วนชุดเกราะตะกั่วเป็น อืม เป็นที่อะไรเนี่ย เออ เป็น Nightmare อะไรนะ Fazbear นะฮะ
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บครับ
นะฮะ อีกคนนึงเข้าไปเข้าห้องน้ำ ไม่ใช่นี่เป็น Nightmare Chica นะฮะ ส่วนเราก็ โอ้ ชิต โอ้โห คุกซี่ฮัก โอ้คุกซี่ฮัก ปึ๊บ แล้วก็คัพเค้ก นะฮะ นี่ก็คือตามดาบเลย อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เป็นอะไรนะ <coughs> ดาบไม้ฮะ นี่ก็ดาบหิน นี่ก็น่าจะเป็นดาบเหล็ก น่าจะใช่ดาบ นั่นไง ส่วนนี้น่าจะเป็นดาบเพชรนะฮะ ตาม อันนี้เลย อันนี้ก็ ดาบ เออ อ่ะ มันจะตายแล้วเนี่ย อ่า โอเค ตอนนี้เราก็เหมือนเราอยู่ในบ้านของ เด็กคนหนึ่งนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ของเล่น ช่างมันเถอะ นะฮะ เราก็ถือว่าข้างนอกฝนตกหนักมาก หนักจนถึงหนักที่สุดนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิด เป็น เอ่อ นาฬิกาล่ะ เพื่อที่จะเป็นหกโมงอ่ะ อ้าว เอาเตียงด้วย เรามานอนกันก่อน
เทไปหน่อยนะคุณผมตกเตียง
นะฮะ อ่า พวกเราจะมานอนกันที่นี่กัน ปึ๊บ โอเค
สงสัยเขาก็
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ ลองดูสิ อืม ดาบเหล็กงั้นเหรอ งั้นเนี่ย
อ๋อเด็ก
แล้ว น่าจะเป็นนี้ที่เป็นดาบเพชร
อืม
นี่เกิดดาบเพชร
อ๋อ
รู้สึกว่า Nightmare Freddy น่าจะเป็นชุดเกราะตะกั่วนะฮะ งั้นเราก็คงต้องเปลี่ยนเป็น Nightmare Freddy เป็นชุดเกราะอะไรเอ่ยนะ
ไม่เลยเฟรดดี้เป็นชุดเก่า
ชุดเกราะเหล็กเหรอ แล้ว Nightmare นี่ล่ะ โอเค งั้นเราเป็น Nightmare นี่
แล้วดูตัวอยู่นี้เป็นตัวอะไร
ชิก้า นี่ จะเอา เอ่อ นี่ไหม เนี่ย เอานี้นะ คัพเค้ก Nightmare Cafe เอาเลย นี่ สุดยอดไปเลยนะฮะ
อืม เป็นเค้ก
แล้วเรามีไม้หรือเปล่า ไม่มีนะฮะ
ตอนนี้ชิก้าหิวแล้ว
อ่า ต้องการแดกพิซซ่าใช่ไหมฮะ เออ
คุณมากินพิซซ่าไหม
ก็ขอโทษ
อุ้ย
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเออ
อืม
ผมมีของให้อ่าก็ทำพิซซ่า เผื่อคุณหลงทางนะฮะ
เออ
อ้าวแสดงว่าใกล้เช้าแล้วสินั่น รู้สึกว่าคุณจะออกไปนอกบ้าน รู้สึกว่าฝนมันจะตกหนักเกินไป แล้วก็ทำให้ฝนหยุดตกซะสิ ก็ทำให้เป็น ตอนกลางวันซะ
โอ้ตอนนี้ผมจะออกตามหาเพราะผมหิว ตามหาพิซซ่าโอ้มี
อ่า Nightmare Chica เขาจะไปแดกพิซซ่านะฮะ ช่างพ่อมัน
ซอมบี้ก่อนดีกว่า ดูซอมบี้นี่เป็นตัวอะไร ข้างนอกอยู่ในอ่าง
เออ อ่างน้ำแล้วฮะ เขาเป็นซอมบี้
ตีแม่ง
อ้า
มันก็ลง
เอา นี่คุณกำคัพเค้กตีเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย งั้นผม กำของฟ็อกซี่แล้วกัน แต่ขอฟ็อกซี่เยอะเหอะ
รู้ no no no
นี่นี่นี่ ไปทำอะไรด้านล่างอะ
ติดฮะ
นะฮะ
ช่วยผมหน่อยสิฮะ
จากที่ดูแล้ว เราก็จะมาอยู่ในนี้กันก่อน และที่นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านเรา
คุณฮะช่วยผมก่อนฮะ
เดี๋ยวก่อน
ผมหิวแล้วฮะ
ขอโทษนะที่ไหล เพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าดีอะไรมาก ในโปรแกรมถ่ายหน้าจอ
คุณฮะ
โอเค เอาไปช่วยก็ได้ อู้ เดี๋ยวนะฮะ ขอ pickaxe แป๊บ โอเค
แลกแอมเมอรัลกันไหม
โอเคนะ อ่ะ โอเค คุณขึ้นมาเลย
เออ เออคุณไม่ทราบว่ามีชุดอื่นไหมฮะ
เอ่อ
เช่นหมีสีทองฮะ
มีสีทองกันยังไง
เป็นตัวอะไร ขอนะฮะ
ไม่แม่ ไอ้สัส ตัวเชี่ย โอ้ เครปเปอร์
ซุปเปอร์ฮะ ตุ้ม
โอ้โหกูคันเลย อ่า ผมให้ชุด Nightmare จะ Nightmare Fazbear ตัวเชี่ยอะไรผักตัว ช่างมันก่อน
มันขึ้นนะฮะ
อ่า เอา Nightmare ไป เจ็บ นะฮะ
ในแม่ยังไง ผมไม่เข้าใจคนจริงๆ
เอ่อ Nightmare Fazbear นะฮะ ตัวสีทองทองอ่ะ ใครที่เล่น Five Nights at Freddy's ภาคสี่ก็จะรู้เองว่ามันคือ Nightmare อะไร คือตอนนี้สกอตคิลตันได้อนุญาตกับเกม Minecraft Pocket Edition ให้เอา Five Nights at Five Nights at Freddy's ภาคสี่
ผมเป็นตัวอะไรฮะตอนนี้
Fazbear
เป็นแบนหน้าเยี่ยมนะฮะ
Fazbear Nightmare Fazbear
นะฮะคุณเฮ้ย
อ้าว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 ตัวใหญ่
โทษทีฮะผมหิวพิซซ่าแล้วเอาพิซซ่าให้ผมกินหน่อย
โอ้ รู้สึกว่าผมแหลกมาก นะ พิซซ่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พิซซ่าเหรอ
ดูหน้าผมดิ หิวมากเลย
เออ คุณจะเอาแอปเปิลทองไหม
ไม่ผมขอพิซซ่าดีกว่าถ้ามัน
พิซซ่างั้นเหรอ ไม่รู้นะ พิซซ่า
ส่งมา
พิซซ่า
เลื่อนไปอีกครับ
โอเค งั้น
นี่เป็นหมวดอาหารนะ
ผมจะลองมั่วๆไปละกัน อันไหนมันคือพิซซ่า
คุณจะสุ่มไปทุกอันเลยนะ
อ่ะกูมั่วไว้ก่อน กูมั่วไว้ก่อนนะ กูมั่วไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิต
เอาเค้กมาด้วยนะ โอเคเผื่อมันเป็นพิซซ่า
เออ น่าจะใช่ เออ แล้วก็
เอาซุปมาด้วยฮะ เอาซุปมาด้วย ซุป
กูเอาเนื้อดิบมาทำเพื่ออะไร ซุปใช่ไหมฮะ
ข้างล่างสุดอะข้างล่างสุด
ซุปอยู่บนจ้ะ แอด โอเค
ซุปสีแดงนะฮะ
โย ไม่มีพิซซ่าอะไรสักอัน
โอเคก็ได้ฮะ
นี่ นายต้องแดกเค้ก เออจะเออขอโทษ
โอ้ ย
ฉันแหลก
ผมจะตายแล้วเหลืออีกสี่หัวใจเอง
อ่า เชิญแดกไป
จับได้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ วางแล้วก็แดก
วาง วาง
วางพ่อ วางตรงนั้น
โอเคฮะ เราไปวางในบ้านดีกว่า แล้วมาดูกันนะฮะ ว่าผมจะมีพลังพิเศษอะไร ดูนะฮะ ปั๊บ
ถุย มึงมาเล่นพ่องนะ
เฮ้ย ปิดกระจกด้วย เงียบ เงียบ
เอ้ย
แดกเค้กไม่ได้อะ
ก็ต้องมาปิดกระจกอีกใช่ไหมเนี่ย
อ้าว เค้กแตกหาย
อ่า รู้สึกว่ากระจกเหรอ กระจกงั้นเหรอ อยู่ไหนวะ นะฮะ ใครที่บอกว่าขี้เกียจหาเพชรนะมันหายากเกินไป มึงก็มาโกงในนี้ได้
เคยบอกว่าขี้เกียจหาเพชรนะฮะ ถามผมได้นะฮะ
ถ้าใครโยนซีดมาให้กู
ผม
มึงเหรอ ที่มึงอีกแล้ว
อย่าลืมปิดกระจกด้านนู้นด้วยนะฮะ
นี่กระจก กระจก กระจกแบบใสๆ นี่ไว้ นี่ไว้
โอ้เจ็บ อามตาย
ไอ้เหี้ยคนกูเริ่มรำคาญมึงแล้วนะ ตายซะเถอะ เออ เฮ้ย นั่นมัน ซอมบี้
ซอมบี้ไหนอะฮะ
อยู่ตรงนู้น อ่า โอเคนะฮะ เราซ่อมบ้านเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีพื้นกัน ให้เหมือน Five Nights at Freddy's ที่สุด
ผมหิวสามหลอดแล้วฮะ
เอ่อ
บ้าจริงมันไม่ดอกเม็ดเมล็ดข้าวออนไป
เราจะทำให้เหมือนร้าน Five Nights at Freddy's ที่สุดนะ โอ้ย ใครก็ได้มาขายอังเคิลหัวกล้วยนี่ที
เดี๋ยวผมไปช่วยนะ แต่ตอนนี้ผมยุ่งมากมากเลย
ข้อยก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าอันไหนมันคือ พื้นร้าน Five Nights at Freddy's
ก็สีดำกับสีขาว
เปล่าเปล่าเปล่า มันจะมีแบบเฉพาะของมันนะฮะ คุณเชื่อผมไหมล่ะ
ตรงนี้
รู้สึกว่าชุดมันเยอะมาก
ตรงนี้
เราจะเป็นไนท์แมร์เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้เชี่ย อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ไปตายซะไอ้อังเคิล
อ้าว แล้วคุณทำอะไรเนี่ย
เออแป๊บนึง รู้สึกว่าแรงมากมาก นะฮะ
ผมหิวอ่ะหิวหิวแดกซีได้ไหมแดกไม่ได้
ใครสอนแดกเมล็ดข้าว
คุณช่วยโยนบล็อกอะไรก็ได้มาให้ผมสองบล็อกนี้
แป๊บหนึ่ง ผมกำลังโกงไม้อยู่ โกงไม้ถุยไม่ใช่ไม้เว้ย อะไรวะ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
พวกคุณ ผม กำลัง เอ้าหมดก่อนโอเค เฮ้ยเกือบตายละ
นี่ นายแม่เฟรดดี้คุณหนีไปก่อนได้ไหมครับ
พอสักสองบล็อกก็ได้นะฮะ ทำกล่องเก็บของ
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูครับ
ของของ
อืม อะไรเนี่ย กูงงแล้วเนี่ย อะไรวะ สโตน อันนี้อะไรวะ
นอนรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ติด
ไอ้
ชิ
ฟาเจ็ด
โอ้เกือบตายนะ โอ้ตรงนี้เป็นอันตรายมากตื่นมา
อ้าว
อ้าวคุณ
เดี๋ยวคุณเอาพี่แอ๊กไปก่อน ฝากก่อน
โอเคเดี๋ยวผม
ฝากนี้ด้วย
แต่ตอนนี้ผมกำลังจะตายแล้วฮะ
เอาไป
ตรูกำลังจะตายแล้ว ได้ยินไหมฮะ
ก็ได้ยินอยู่นะ แป๊บหนึ่ง มีไม้เด้งออกมา
คุณขี้เหรอฮะ
<laughs> ตอนนี้ของผมเต็ม เลยต้องคราฟจนหมดก่อน แล้วถึงจะได้ไม้กลับมา
โอ้ย
อ่า
คุณ
อาจจะเออ
อะไร
เออ อะไรก็ไม่รู้
ไม้ของคุณมีสีขาว
เดี๋ยว ผมต้องทิ้งไอ้นี่ไปใช่ไหม ถึงจะได้กล่องมา โอเค เราได้กล่องมาแล้วนะฮะ วางแม่ง หนีไป มึงตาย กูก็เด้ง ไอ้ฟ้าเจ็ด
มึงตีกู กูบอกแล้วว่าเลือดกูเหลือแค่ติดเดียว
ขออาหาร
อาหารหน่อยแม่งไม่ให้กู เป็นไงตบตายเลย
ไอ้เช็ดเป็ด
แล้วโปรแกรมเด้ง
อ่าฮะ นี่นะฮะ ที่ผมลงไว้ อือหือ น่ากลัวได้ใจ คุย นี่กูอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย กล่องนะฮะ เก็บของ เอ้ย แล้วทำไมแอปเปิล drop เยอะจังวะ กูโกงมาแค่อันเดียว
ใช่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 ผมกลับมาแล้ว ผมรอดตายแล้ว
นี่ คุณมาเอาทอนในนี้ แล้วมึงก็ไปปักเต็มเลย เอาไปปักซะไอ้หนู
ใช่แล้ว นะ อืมใช่แล้วไหนแบบ โอ้ เยี่ยม ผมรู้สึกมันเยี่ยมมาก อ้อ อ้อ
มันเป็นเงียนอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นเมียนะผมเป็นมินเนี่ยนนะ
เนียนพ่อ นี่ เดี๋ยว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 
ผมจะทำเตียงสองชั้นนะ
นี่มึงฟังตูอยู่หรือเปล่าฮะ บอกมาปักในบ้าน มึงไปปักทำไมข้างนอก อีเออ
ผมยังไม่ทันได้ปักเลยค่ะ
เอามาปักในบ้าน ไอ้เหี้ยเป็ด
คุณดูสิฮะดูเตียงนอนเราเนี่ย
เดี๋ยวคุณ คุณ คุณ มึงเอาทอนมาปักในบ้านก่อนไหม ไอ้เหี้ย
อือฮึ
แล้วไม้มาจากไหนเนี่ย อยู่หกสิบสี่เนี่ย แล้วใครมาวางกล่องตรงนี้วะ
มึงไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
นี่วะ
เอา แล้วกูไม้เก็บแล้วนี่มันหมายความว่าอะไร เอา ให้เฮ็ดเป็ด วางโดนไว้เนี่ย เอา ไอ้เหี้ย
วางพื้นเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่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 อย่าวางอย่าวางไม่ไม่ ไหนมึงลองตีดิ <laughs> เมื่อกี้รู้สึกว่า ตีดิตีดิลองตีดิ เปล่าเปล่าเปล่ามึงลองตีไม้ดิ
ตีอยู่ไงฮะนี่นี่
ลองตีลองตี เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันเป็นงั้นวะ
มีอะไรผิดปกติฮะ
ไม่เอาเพื่อนเป็นไม้นะจะเอาเป็นอย่างหนึ่ง ช่วยทุบช่วยทุบช่วยทุบ
คุณหนี คุณหนีนะ เดี๋ยวผมขอทำเตียงก่อนฮะหนีนะฮะ
หนีก่อน เดี๋ยวจะเพิ่งทำเตียง ยังไม่ถึงเวลานอน เอาแหลกซะงั้น
เรียบร้อย
ทำไมกูเก็บอันนี้ไม่ได้ว่าเก็บแทนหน่อยดิ เอาไป
โอ้หกสิบสี่เลยเหรอ คุณห้าขอขอเตียงนอนอีกหนึ่งอันนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออบล็อกเหรอ ไม่รู้บล็อกอันไหนอ่ะ
ผมบอกว่าขาดเตียงนอนฮะ
หอยเฉียด เดี๋ยวก่อนคุณ ปับปับปาดาปับเป่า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  ปาดัมปาปาดัมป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 ัม ปาดัมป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 ัม วิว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 อันไหนวะ อันไหนแหวอันไหนแหว เอามาทุกบล็อกแม่งเลยละกัน จะได้รู้บล็อกไหน เอ่อ ไอ้ snow block diamond block monster block obsidian stone จุกจุกจุก จุกจุกจุก เอ่อโอเค add ปึ๊บอือหือ บล็อกอันไหนวะ เฮ้ย อ้าว ไม่มีบล็อกอันเนี้ยโอ้ไม่ไม่ไม่มีแต่บล็อกนะ งั้นเอาบล็อกนี้ไปก่อนแล้วกัน บล็อกอะไรเนี่ยคุณลองดูสิ บล็อกอะไรฟะ
บอกอะไรอ่ะ
แล้วใครบอกมึงวางเตียงสูงวะฮะ
เฮ้ยมันเตียงสองชั้น อันนี้มันบล็อกเออสีน้ำตาลสีน้ำตาล
อะไรบล็อกสีน้ำตาล
ดูในจอของกูแล้วกัน อ๋อมึงดู
อะไรวะ บล็อกที่อะไรวะ ไอ้เจอ นี้ก่อน นี่ คน อยากตายดีไหม
เดี๋ยวขอเก็บของก่อน
บอกให้ดีไป แล้วทอสไปไหนหมด
ทอดก็อยู่ที่เดิมนี่ฮะ
อยู่ในกล่องใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ในกล่องมั้ง
เอ่อเอามา
อะไรเอามา ก็อยู่ในกล่องเหมือนเดิมนะฮะ คุณฮะเตียงนอนฮะ
เอ้ยเดี๋ยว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  อือหือ
คุณเอาคนแก่นะเผือกอะไรฮะ
นี่กูทำพื้นบ้านเป็นอะไรวะเนี่ย
เป็นรูฮะ
หลวงพ่อบอก อืม ตอนนี้เราก็ถ่ายไปประมาณกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้กูก็ยังไม่รู้ของตัวเองเลย
ทำไมไม่จับเวลาไว้ล่ะ
เอาถุยใครมันจะรับได้ไวไฟ
คุณจะทำเตียงนอนตรงไหนฮะ
เออเดี๋ยว ตู้ยังไม่ว่าง โอ้ fuck เออ เอาเตียงหาย ไปไหน นี่ มึง มึงทำอะไรกับบ้าน นอนแม่ง รีบนอนซะไอ้หนู
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
เออ
คุณทำเตียงแบบ
โอ้เชี่ยแล้ว ไม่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  แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์ทำไงดีไม่ไม่ไม่
<laughs> คุณไปอยู่เลยในหลืบอะ
กูอยู่ไหนเนี่ยเออ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
จะ
ผมขอสร้างเตียงแบบพิสดารช่วยกันทุบไม้ออกก่อนนะ
เดี๋ยวนะ อืม งั้น part นี้ขอจบไปก่อนก็คือ part หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ขอจบแค่นี้ก่อน เพราะแบตกูจะหมดแล้ว เดี๋ยว part หน้าใครจะ มีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยใครจะให้โกงเชียอะไรก็จะให้ลง mod อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้
คุณยังไม่ทันได้ปิดประตู เปิดปิดปิด
เอ้ยเงียบก่อนนะ เออใครที่อยากได้ mod อะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ด้านล่างผมไปลงมาให้ เดี๋ยวผมจะไปหาให้นะ Five Nights Freddy's ภาคสี่ก็มีอยู่แล้วนะฮะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ลาไปด้วย เออ ใครวะ เออ Nightmare Nightmare เออ อะไรไม่รู้ Nightmare Fazbear สีดำ เออ ประมาณนั้น นะฮะ ลากันก่อนแค่นี้นะฮะ ไอ้ชิ้นนี้กระดับตูดกู นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ ใครชอบก็กดไลค์ ใครอยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ถ้าเกิดอยากดูติดตามผลงานใหม่ๆของผมก็กด subscribe นะฮะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ
เชื่อ